ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ เปรี้ยวจี๊ดสดชื่นกันเลยวันนี้ เมนูอะไร กระเจี๊ยบอบแห้งจากฟาร์ม มาทำน้ำกระเจี๊ยบกันนะคะ เรานำกระเจี๊ยบ ห้าถึงสิบ ดอกเลย เอาไปทำอะไรต่อ เติมน้ำร้อนเลยค่ะทุกคน เติมน้ำร้อน เพื่อที่จะให้ออกสีออกรสชาตินะคะ สามถึงห้า นาทีเพียงพอ ปิดฝาไว้เลยค่ะทุกคน ปิดฝาเสร็จเราเตรียมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เกลือ เพื่อที่จะเติมให้มันกลมกล่อม ได้เวลาแล้วสิ ทำยังไงต่อ ไปเลย กรองเอาส่วนน้ำค่ะทุกคน
นี่เลยเนี่ยค่ะ
ส่วนดอกที่เราใช้ไม่ได้ใช้ต่อก็เอาไปทำปุ๋ยได้เลยนะคะ
หมด
เติมน้ำผึ้งกันเลยค่ะ หยดย้อยหยาดเยิ้มน่าทานมากๆเลยนะคะ เราก็จะต่อด้วยเหยาะเกลือไปนิดนึง
อ๋อ
เพื่อที่จะทำให้กลมกล่อมมากขึ้น
เล็บเนี่ย ต้องกิน
คนให้เข้ากันค่ะทุกคน
โอเค
คน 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 คนเสร็จเติมน้ำอีกเพื่อที่จะให้ได้มีน้ำเพิ่มขึ้น มันยังน้อยอยู่นะคะ เติมน้ำแข็งเพื่อความสดชื่นอร่อย จี๊ดจ๊าดเปรี้ยวจ๊าดจี๊ดจ๊าด